สวัสดีครับช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผมวันนี้อยู่กันที่ตลาดนัดเขาปัตตวีจ้า คนเริ่มเดินแล้วนะครับผม เขาปัตตวีนะครับจังหวัดอุทัยธานี
ใบเดียว ใบเดียว เดียวป่ะ นานมาเยี่ยขายไม่ถูกเลยว่ะ เก้าเอาไหม
นี่นะครับ เอา ดูข้างบนไม่มีอ่ะ
เดี๋ยว ดึงไหว
ดูเลขกันนะคะ
ดูเลขค่ะดูเลข
เลขกันก่อนจ้า
ดูไว้ก่อนเลยค่ะ หน้าค่ะ
ไหนบอกมีป่ามาหลังเดียว
ลังเดียว ลังเดียวแต่มีหลายถุง เฮ้ยคนก็เริ่มเดินนะครับ
แม่บอกว่ามีหวยสองก้อนที่
ปลาอะไรดีครับ อ๋อ ครับผม
ค่ะ คนซื้ออ้วนไม่เคาะทั้งวันเลยไงมึง เอาอะไร เอาอะไรเลย
นี่ก็กำลังออกปลาให้ลูกค้าอยู่นะครับผม วันนี้ไม่น่าจะได้ขายนะครับวันนี้ออกส่งอย่างเดียวนะครับผม โถกินไม่ดูเมียเลยชาย ลูกกินมากไม่ได้เดี๋ยวอ้วน
ฟ้าพี่เปลี่ยนแผงใหม่ได้เห็น
ถามได้นะครับหาปลาอะไรเอ่ย ไอ้ดุกบิ๊กอุยนะครับบาท50
เพราะเพื่อกินแหละ
นี่
นี่ไง
ว่าเขามานีก่อนนี่
ไงนะ เนี่ยแล้วอย่างเงี้ย
จะเตะ
หาได้ไหมล่ะผัว
จะเตะเขาด้วยนะ โหดไม่โหดอ่ะ
ดูเลขกันนะคะ
ขายตายเลยเพิ่งเฮ้ยแก
ไม่รวยนะจ๊ะ
อุ่นนี้ด้วยนะขายหวยดีที่ผายเลย
รวยรวยจ้า เอาอะไรคะ เอาทั้งสองหัว
ไปไหวไง
ดูเลขกันนะคะ โชคกันนะจ๊ะ
พอไหมครับ ขอบคุณครับ
ซื้ออะไร ฮะ ได้ขนมยัง ได้อะไรไปกินนะ อยู่บ้านยังไม่ตื่นเลยลูก ใครก็อยู่บ้าน
หาปลาอะไรถามได้นะครับ เอาอะไรดีครับผม
ขายยังไง
10 บาทครับผม อันนี้บึก3 หัว 50
เอา3 โล 2 โลก็พอ
หัวละ10 บาทครับ เอากี่หัว หัวละ10 บาท
อันนี้เท่าไหร่นะ3 หัว
ขายดีขายดี
ดูอะไรไหม
ใครอะน้องนุ่นเหรอกี่หัวดีครับ เดี๋ยวจ่ายเนี่ยอันนี้เนื้อเยอะนะผมบอกให้
ปลานิลครับผม เลี้ยงง่ายครับ
อร่อยไม่มีเหม็นไม่มีเหนียวครับ
เลี้ยงไปเลี้ยงมา กลายเป็นปลาช่อนได้
ดีมาก ป้าบอกกูได้ไม่ต้องซื้อปลาช่อน อร่อยอร่อยต้มยำอร่อยครับผม
ร้อนแล้วก็กินเนี่ย
เรากินแล้วก็ตกเย็นก็ไปกับแอมได้ เช้ากับข้าวเย็นกับแอม อร่อยอร่อย
มันมีปลาก็ขายไปเก็บขึ้นมาขายเนี่ยเก็บจากใต้เป
หาอะไรดูก่อน
นี่ปลานิล
ครับ
เหลือได้4 5ค่ะ
สั่งไว้แล้วก็จ่ายตังค์ซื้อของก่อนได้นะ แล้วก็ออกมาเอาได้
ยามาทีเดียวหมดเลย
ไปเลยอะ
จะไปจ่ายเลยจะไป ไว้ในรถ
อ๋อครับ
เดี๋ยวรถมาจอด
โอ้
อาทิตย์ที่แล้ว
ก็จะไปซื้อของตรงนู้นน่ะสิใช่ไหม หมดเลย
เลยเนี่ยเหลือปลาที่นี่ เที่ยวพัทยามารอบเนี้ย อ๋อนี่มันตัวใหญ่แล้วมันน่าจะหนีได้แล้วนะ
ไม่เป็นไรแล้วนะ
ไม่ถ้าเกิดได้อย่างเงี้ยนะกำลังโอเคอย่างงี้ไม่ได้ไม่ต้องกลัว
สองถุงแล้วก็ปลานิลถุงนึง ไม่ต้องอาหาร เล็กอาหารใหญ่
อาหารเบอร์ใหญ่ก็ได้
อาหารปลาใหญ่แล้วนะ
คนเริ่มเดินเยอะแล้วนะครับผมเริ่มเดินเยอะแล้ว ก็มาเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับ
มีไปปล่อยไว้ในสระมันก็ดี วิ่งสวยๆ
ปล่อยไว้ไม่ได้ใส่กระชังนะ
จะอันไหนจ้า ไอ้หวาย10 บาทครับ
เอาสองหัว ไม่เลือกแล้วเลือกให้หมด เต็มมือ
เต็มมือแล้ว สองหัวใช่ไหมครับ ครับผม หาอะไรถามได้นะครับ
ขายไปขายมาเหลือเท่านี้แล้วปลา
ขายดี ขายดีแต่ปลาทุนเทินหมดเลย
ไม่รู้ขายยังไง
มัวแต่รอน้ำรอน้ำน้ำมาทุนหมดเลย เป็นไงรอกันไปรอกันมา
ปล่อยในนา
แต่เดี๋ยวล่องนาไงแจ๋ว พอได้เงินข้าวแล้วต้องหาปลาปล่อยแล้ว <laughs> หาปลาอะไรถามได้นะครับ
หมดหน้าแล้วเจ็ด ปล่อยเทือละ200แม่ไปอย่างละถุง
ก็งงก็ตั้งได้
ปล่อยสองอย่างอยู่ด้วยกันได้อยู่
เออ มันเป็นไรถึงตั้งไม่ได้
ตัวใหญ่แล้วเนี่ย
ใครเขาจะไปเดินนั่งหนา อันนี้ก็ตั้งได้ตั้งเพลง
ตรงพ่อก็ตั้งได้
แกเหยียบไปเขามามันก็ตั้งได้นะ
พี่ก็ไม่ตั้ง
เขาจะเดินก่อนเปล่า
เอาหวยไปนะ
ซื้อกับข้าวไปแล้ว
เขาให้เฉยๆนะไม่เอาไหมนะ
ดูที่
เขาบอกเอาหวยไปเถอะ
ดูอะไรไหมคะ
พัทยามา2 วัน อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้มาได้ยังไงเราอยู่พัทยาอยู่
ไม่มีถ้วยมาเลยนะคะ
ฮะ
เรื่องละ1,000 2 ใบ
ไม่มีอะพี่
เนี่ยแก
ใช่ มันปลายมือแล้วอะมันเป็นเลขอมตะ
มันดังได้ไงเลขอมตะนครไง เลขอมตะนี่เห็นแดกทุกงวดเลยเลขอมตะ
ออกยากนะข้าวอะ
อย่าไปแย่
ไม่ใช่เขาบอกเลขอมตะ95เลขอมตะนครไง
เดี๋ยวเขางอนอีก
ไอ้งอนอีกเดี๋ยวไม่มาขายตรงเรานะ ไม่หนีก็ขอให้หลบไปก่อน หมูปิ้งไก่ปิ้งก็เบื่อแล้ว เยอะที่ไหน หาปลาอะไรถามได้นะครับ หาปลาอะไรถามได้นะครับผม หาปลาอะไรถามได้นะครับ
ไก่กรอบของไอ้ดิวอยู่ข้างล่างขนมจีนคนละถุง
นะ มาถือนี่ปั๊บ
ขนมจีนอะให้ยายพิมพ์
แย่น้ำไว้
รอเลยปักเทมาก่อนเถอะเออ นับเลยก็ได้เนี่ยจับไปให้
ไม่นับหรอก
มันดุกออกแล้ว
ครับผมแป๊บนึงครับ
ป๋าออกแล้วพ่อค้าเหมาเบียร์ได้เช้าแล้วมั้งเนี่ย
เอา
ครับ
ให้มันออกให้
มานะมาวะคะยังไม่มา
ถึงว่า วันนั้นมาซื้อไงให้แฟบมา
อ๋อเลิกแล้วครับ
อ๋อนะครับประชุมไงถ้ามีประชุมมันจะอย่างนั้นน่ะนะ
เลิกแล้วไงอ๋อ ขอโทษคิดว่ายังไม่เลิก
จ้า
หาตะขวดไหมล่ะ
<laughs> เอาคอยแก
เท่าไหร่เนี่ย
ไปซื้อมา
100 บาทเลย
ถุงละ100 บาทจ้าคุณยายจ๋า เลือกเลยจ้าเขาสวยของหม่อม
มีตัวถามอ่ะ
35พิมพ์ใหญ่
35จ้าทับทิมใหญ่จ้าคนสวยของหม่อม
35ตัวร้อย
จ้า
ตัว3 บาทกว่า
มาใช้นี้พ่อยาย ไปกว่าทำไมล่ะ
เอา3 กว่าได้ยังไงมันไม่สว่าได้ยังไง ก็3 บาทกว่าดูก่อน ดูอะไรล่ะไม่ต้องดูเอาเลย
ถุงเลย
นกกิน
เออ
แดงอ่ะ
นี่ตัวใหญ่มี2 บาทก็มีเดี๋ยวจะเอาให้เอาไหมเล่า50 ตัว2 บาท
อ้าวเลื
ตัวเล็กกว่านี่
อกเลยทุนหัวของบ่าว
เออ
ยายยกดูที่หนูยกสูงหน่อย
วันไหนนั่นน่ะ
เออต้อง
เนี่ยฝาลายหลุดมาประดุก
อ๋อมันเห็นลูกสาวเดินเข้ามาเหลือ2 ถุงนี่แหละตัวใหญ่อะไม่มี
10 บาทครับ พ่อ เร็ว
ตัวมันใหญ่
จับก่อน
เออมา
อันไหนครับ เท่าไหร่ดี
100 บาท
5 6ก็ได้
เอาไปไม่มีแล้ว
ให้7เอาแค่6ดีไหม
มีเหลือ2 บาทนี่มี2 บาท
แล้วเหลือใบถูกซะด้วยสิ2 ใบสุดท้ายอ่ะ ใช่ไหม
เดี๋ยวมี2 บาท
เออ นี่ผอมแล้วใช่ไหมในสายตาเราว่าผอมแล้วแหละเนาะเพราะว่าตัว
ขายหวยได้ก็เพราะแบบนี้
<laughs> ครับ ให้ไป7นะครับ หนักเลย
ไปพัทยามารอบเดียวเหลือปลาสองสามถุงเอง หมดเลยเงิน
หาปลาอะไรถามได้นะครับ หาปลาอะไรเอ่ยถามได้นะครับผม ของผมไม่ต้องกลัวครับถ้าช้ากว่านี้เน่าแน่นอน <laughs> ของผมไม่ต้องกลัว ซื้อเลยครับผม โอ้ยคนเราเขาก็ต้องแจกกันเล่นล้อกันเล่นเนาะลูกค้าพ่อค้าแม่ค้าแต่ถ้าช้ากว่านี้เน่าจริงๆ <laughs> อันนี้พูดจริงๆไม่ได้เก่งพูดหรอกลองสิเอาลองซื้อไปสิ แล้วเย็นค่อยทำกิน <laughs> อ้าว
ไปเที่ยวพัทยามาวันสองวันยังหมดเลยเหลือหมดไปเที่ยว
อะไรถามได้นะครับ แต่เดี๋ยวก็ขึ้นพอขึ้นปุ๊บบูดปั๊บเลย
ทำไม
หัวปลา10 บาทเลยจ้าไอ้เบิก3หัว40
ถ้าแลกตังค์อะหวยใบหวยใบ
อะไรครับ อ้าว ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะจ๊ะ เอาก็เอาวะ มาถึงขั้นนี้แล้ว มาถึงขั้นนี้แล้ว ผ่านไปก็น่าเกลียด ฮะเป็นไรเก็บกดเลยดิ น่ะ หิวป้า ได้ขายได้เยอะด้วยอ่ะ40-50 ใบต้องรีบกินก่อน โน่นมาละ นี่จอดเลยจ้า ยายดึงสักใบได้ดึงให้ดูสักใบได้แบบไม่จ่ายอ่ะ
อะไรอ่ะ
หวยนะ
อ๋อ เดี๋ยวไม่ถูก
เอาหัวปลาก็หัวปลาอร่อย
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวมันเหงาเปี่ยวหัวใจ
นี่ทับทิม
ไม่เอาไม่เอา ได้
ห้ามลืมนะไม่ด่วนนะ
มันต้องขึ้นมางี้ถอยหลังลงมันก็พ้นเลย
ใหญ่แล้วอ่ะ
อ๋อได้ปะ
ถ้าไม่หมันมันโตช้า มันจะมีลูกไวแล้วมันโตช้า6-7 เดือนเนี่ยหมัน เดี๋ยวมันก็มีลูก
101หมด แล้ว01 801
แต่หมันน่ะมันโตไวดีมันหมันแค่โตอย่างเดียว
จะแบ่งให้เอาเลย
เห็นใหญ่ยกดูได้นะ ตัวเบลอเลยเห็นไหมล่ะนะมันไม่ได้เล็กๆมีปลานิลใหญ่ไป3-4 ตัว แถมไม่ให้ อะไรดีครับ10 บาทเลยพี่10 บาทเลยครับผมหัวใหม่ๆสดๆเลยนะครับ ไม่มีเหม็นคาวเหม็นสาบนะครับผม มีลูกมีลูก แล้วมันมีทีก็แท้เลยแล้วไม่ต้องกลัว หาปลาอะไรถามได้นะครับ พ่อใหญ่หาปลาอะไรเอ่ยถามได้นะถุงละ100 บาทเลยครับผม ยกดูได้นะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรหรือดูก่อนยกดูก่อน
เอาที่ใส่เนี่ย
ตกใจชอบใจค่อยเอาไปจ้า รับประกันโตนะครับ
เอาไหมเนี่ย ดูหน้าสวยนะน่ะ ถ้าไม่ซื้อนะไปให้ไกลเลยนะ
แน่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 
หายใจอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเจออีกแล้วเจออีกแล้ว
จะไปไล่ลูกค้าพวกที่
เออมีเนื้อคู่กับเนื้องอกอ่ะ
จะมีเนื้อคู่แล้วมันเป็นอย่างเงี้ยเอาแค่จะหงุดหงิด
โชคดีนะคะ
อย่างนี้ตากแดดให้ไขมันไหล
แม่หลบมุมเลยตรงนี้นะ
ทำไมเนี่ย ข้างในเนี่ยขายหวยขายบัตรเลยไหม
โอ้หลายอย่าง เก็บหวยไม่เสร็จเลยก็ขาย เกี่ยวข้าว หมดแล้วเหลือ100 กว่าใบ160 กว่าใบ500ขาย500
คนก็ เริ่มเดินนะครับเริ่มเดินเรื่อยๆ
เขาไม่ค่อยกินหรือเปล่า
บรรยากาศก็น่าเที่ยวนะครับเขามีที่เที่ยวนะครับเขาปฐวี
ได้ก็เอาไม่ได้ หวานก็ได้
แม่ เขามาทิ้งทำไมนะของเขาใช้ได้น่ะ
แต่มีเมียเด็กก็เดินได้นะ
ลุงเอาอะไร
แต่หวยนี่ก็ดีกัน
เอาเนื้อไป
หัดเอากันเองมั่งทีไปเอาของคนอื่นมาทำไม
นั่นยอดอะไรเนี่ย
น่าไปถามเขาอีก
เนี่ยที่ไอ้เปรี้ยวเนี่ย
เอาผักแต้ว
ให้แม่เท่าไหร่ก็ขายไปจ้ะเชื่อกู ไปหมดอย่างเดียวก็เหลือมึงโดนด่า เออเนี่ยนั่นปลาไหน มีตะเพียน
นี่คือแก๊งวัยรุ่นนะครับเขาปฐวีตัวตึงเลยเนี่ย
ถุงละร้อยเพื่อนนะปลา
ถุงละร้อยหุ้นกันไปเลยหุ้นกันไปเลย
ถุงละร้อยเพื่อนกบเกือบไอ้โค้งไอ้โค้งเนี่ย
ไอ้คุกแน่เนี่ย
ไอ้โคกไอ้โคก ไอ้ตาขาวตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่
นั่นแหละที่จะตายนะปลาจีน เออกูก็แถมเข้าไปเนี่ย
ความดูคนแม่น
เออ
แน่นจริงๆแน่นจริงๆแต่แน่นไม่ซื้อ
ถ้าเพื่อนเอาคนละถุงละถุงเดี๋ยวลดเลยถุงละ80 80 เพื่อน
ขอคนอ๋อดูคนแม่น
โอ้มึงเอากูไปเลี้ยงเลยดีกว่าเพื่อน
เพราะหนูดูแป๊บเดียวนะคนเราสีหน้ามันออก จะให้หนูเล่าว่าล่ะว่า
แต่มันเป็นหวยเดียว ก็47
ปลาอะไรดีครับ เลือกได้เลย
ปลากบร้อยนึงทั้งนั้นเลยนะเอาเลย
เลือกได้เลยครับผม
โอเค
กบพอที่ได้กูก็โดดโอเอโอเอหมดเลย <laughs> ตัวใหญ่งั้นเลยนะวันนี้
ครึ่งว่างเลยฟันกูด้วย
บอกมันเถอะอย่ากินน้องจะยุ่งนะลูก
อย่ากินน้องนะลูกน้องเพิ่งมาอยู่เด็กใหม่รับเด็กใหม่ไง <laughs> ต้อนรับเด็กใหม่รับน้องหน่อย
ปล่อยลงไปก็หมับเลยนะ
เราทั้งหมดถุงเลยอะไรดีครับไอ้บึกมาหัวใหญ่ๆเบลเลอร์เบลเลอร์3 หัว 40ไอ้หวาย10 บาทเอาไป
อ่ะเพิ่งโอนให้หน่อยดิ200
หวาย5 หัว 40
เนี่ยโอนร้านหวยเลย โอนให้หน่อยที่200เขาบอกว่าขายได้เท่าไหร่ให้หมดเลยว่า
เอาเลยลูกพี่เอาเลยถุงละ100เอาเลย
ยามาพักเดียว
ไม่ต้องสนใจใคร
หมดเลยทุนเหลือ
หยิบได้เลย
เหลือแค่เนี้ยแกดูดิ ทุกทีปลาเยอะแยะหมดเลย
เฮ้ย อ๋อมันเอากล้องใหม่
หมดขายได้เท่าไหร่หมดเลย
หมดเลยหนุ่มช่วยหน่อยเฮ้ยหนุ่มเอ้ย
เดี๋ยวไปรอบพัทยามันดีจริงๆสวยๆงามๆ
ถุงละ100เลยครับ
เนี่ยตรงนี้200เนี่ย
3 ถุง 250พ่อ ไปได้ไหมน่ะ
อะไร
3 ถุงอ่ะ
ทำไม
250เปิดไปเลย
ได้เปิดหมดเลย250
วิสาแกล้งเดินไม่มองไม่เห็นอะไรแล้วนะไง เออ วิสาทำเป็นเดินไม่รู้ไม่ชี้ไม่เห็นใครแล้วยังจะเรียกอีกอ่ะ
ขออีก10 ใบนะ ขออีก10 ใบที่เนี่ย
จ้า จ้าหลวงพ่อบอกจะรอแป๊บหนึ่งนะโยม เดี๋ยวขออาตมาสวดแป๊บ หลวงพ่อขออีก10 ใบนะ หลวงพ่อขออีก10 ใบ หลวงพ่อบอกเดี๋ยวขออาตมา สวดแป๊บนึง เดี๋ยวเปิดเนตรให้